ขอรับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันเมื่อนี้ที่ให้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ มีล่างอย่างเดียวเม็ดเดียว เพราะว่าพิเศษจ้ะ
ล่างอย่างเดียวเม็ดเดียว
เมื่อนั้นเนาะเอาเริ่มแรกเลยเนาะค่ะเนาะเริ่มแรกกัน
อ่า
ไปขอเพิ่นงวดที่แล้ว ให้เพิ่นนำเขาฝัน อยากได้13 ล้านมาซื้อที่ บ่ได้แต่ว่าถืออยู่ถือ15เนาะ ก็แยกให้อยู่ว่า15 14 54 3คู่ กับเขา51นะคะงวดที่แล้วก็ถือว่าเพิ่นนำมาบอกกับคิวอยู่ พุ่มไหผีเนาะค่ะ เป็นไหที่แบบว่า เพิ่นอยากขึ้นนะคะ คือบ่แม่นเราไปขุดพ่อเด้เพิ่นเฮ็ดไร่อยู่หั่นน่ะบัดนี้ฝนตกแห้งน้ำได้เซาะมา
ครับ
ไหก็เลยโผล่ ได้ออกข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศไปแล้วนะคะ คือออกข่าวโทรทัศน์นะคะ เบิกทรัพย์ก็ได้ว่าเอ๊ะก็อยู่บ่ไกลเบิกทรัพย์ก็เลยไปเบิ่งกันได้ ถ้าไปตั้งแต่มื้อที่เพิ่นออกข่าวน่ะปานนี้ได้4งวดแล้ว เพราะว่าเลขเขาเข้าสู่งวดอยู่หั่นน่ะ ใจเฮใจฮ้อนอยากไปคุ้มผัวไปผัวกับผ้าขี้กายยาเขาถอว่าซั่นมันสิออกว่าได้ว่าซั่นมันลมเนาะบ่หันฝนมันเล็ง
อืม
ก็เลยว่าพาข่อยไปในท้อนข่อยอยากไปว่าซั่น ก็ถือว่างวดที่แรกน่ะสำเร็จแล้วก็มาฝันว่า ฝันได้214แต่ว่าข่อยขี่รถทั่วพา FC ขามลาวก็ดีใจนำเด้อค่ะ แตกลาวไปเนาะเนาะ24นะคะ ถามว่าเบิกทรัพย์ได้บ่เบิกทรัพย์บ่ได้ซื้อเนาะค่ะเพราะว่าแต่ซื้อแต่ลอตเตอรี่บาดนี้รอบที่2 FC ขอไปลาวอีก19มันออก18 19 16บาดนี้เลขอัน12ราศีของลาวมันออก16แต่นี่ก็บ่ถนัดไปต่างประเทศปานใดเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ก็ให้ฮานอยไม่คุม32กับ79ก็ลืมไปนะคะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่ามันออกลาวเมื่อคืนออกลาวถึงภูเนาะค่ะ แอดก็บ่ฮู้เพราะว่าบ่ได้ซื้อนอกจาก FC ถามจังสิบอก แต่ว่ามื้อนี้จะขอเป็นเน้นไปรัฐบาลไทยซะมันจังค่อยถนัดเนาะ มื้อนั้นได้ไปเลี้ยงหัวหมูละเด้อ FC ฝากเงินมาเลี้ยงหัวหมูปู่
อืม
ไปก็เลยย่างไปอธิษฐานว่าให้เลขผู้ขาแตกเด้อ214สิเอาหัวหมูมาถวาย บาดนี้สิให้ลูกหลานเอาหยังติดไม้ติดมือเมื่อลูกสิไปขอเลขลาง ย่างไปย่างมาว่าสิเอาไหมาจักอัน มาเทียงฝันแล้วก็จังสิเอาคืน เพิ่นเขาว่าให้ไหแม่พี่น้องไหที่กองไว้ได้หลายหายหมด บัดไปพ่ออันนี้ ไปพ่อกระดูกโบราณเพิ่นให้กระดูกเพิ่นมาแทน
อืม เอากระดูกมาเหรอครับ
โอปอบ่ฮู้ได้นี่
เออนี่แหละครับผมเพิ่งรู้วันนี้
กระดูกปูแปดศอกเพิ่นโผล่ขึ้นมาให้เอง แล้วบัดนี้ไหก็จังค่อยโผล่มาที่หลังแสดงว่าปู่เพิ่นอยากมานำป้าปู่สิพาไปเที่ยวว่าซั่นคันไปฮอดให้เลขล่างปุ๊บลูกสิเอามาส่งลูกสิพามาส่งลูกสิพาไปเที่ยวจะคืนสองคืนว่าซั่น ก็เลยนี่เด้อพี่น้อง ว่าแม่นกระดูกเพิ่นคักๆกันแหละ ปู่แปดศอกนะคะเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นปู่แปดศอก
อืม
เบิกทรัพย์อธิษฐานจิตว่า ขอไม่เยอะปู่ขอสองตัวล่างเลยว่าล่างอย่างเดียวให้มันออกล่างเพราะว่าสามตัวนะ ขอให้มันออก214 24ก็ได้แต่ว่านี่จะขอเป็นเลขล่างอย่างเดียว
อืม 21424
เพิ่นก็นำมากขึ้นนั่นเลย มีโซ่ให้เบิ่งเนาะค่ะสิว่าตัว
กำลังจะเอาไปคืนใช่ไหม
กำลังสิห่อเอาไปคืนเลย
<laughs> รู้สึกว่าจะหลอนนะนะ
แต่ปู่ก็บ่กวนเพิ่นไดเด้ คืนแรกที่เอามาไว้ใส่หัวบ่นอนนอนนำ ฝัน แต่ว่าเพิ่นก็บ่ฮ้ายเด้ปู่เพิ่นใจดีอยู่ก็สบายจังซั่นเพิ่นบ่มาเป็นหยังหลอกให้เฮากลัวน่ะนะ ฝันตะพึดตะพือฝันไปอีหยังดอกหลายๆแต่จื้อบ่ได้ บัดสิตื่นนั่นเพิ่นมากระซิบใส่หูเบิกทรัพย์ ขอเลขล่างเพิ่นไว้เนาะเพิ่นก็กระซิบให้ล่างสองตัวเท่านั้นแต่ว่า FC ก็ไปบนนำแน่เด้อค่ะหางเดียวเน้นๆนะคะ13ล่าง
หนึ่งสาม
ค่ะ แล้วก็มีอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเอากระดูกมานี่รอบนั้นขอให้เพิ่นนำมาบอก คือกันแต่ว่าอันนั้น หลังจากได้214มันแตกลาวเนาะแต่ว่ามันสิออกอีกอยู่บ่214
อืม
24นี่มันสิออกอีกบ่ซั่นก็เลยมาฝันว่าอันใดไปเช่าตึกเป็นโรงแรมหรูหราของคนรวย มันจะเป็นสองชั้นหรูหราแห้งคันแม่นเฮาซื้อนี่เขาเอิ้นอีหยังบ่เขาเอิ้นหยังเหรออุปอ ที่มันเป็นห้องเป็นชั้นเป็นชั้น
คอนโด
คอนโด สองชั้นน่ะ 4,000 บาท 4,000 บาทก็เลยเอิ้นน้องสาวว่ามาหานำบ่มาอยู่นำบ่ออกกันผู้ละ 2,000 ว่าซั่น ห้องหรูหราห้องกว้างใหญ่อยู่ชั้นเทิงตัวอยู่ทางล่างว่าซั่น แต่ในความฝันน่ะก็เลยคันติดใจว่า4020นี่สิมาบ่นะ ก็เลยสรุปโค้งสุดท้าย เอาผู้ว่างไว้ก่อน อันนี้ คิดว่าสิเป็นเลขบนเพราะว่าอยู่บนคอนโดเนาะ400 200 214 24 2ตัว4020นี่คิดว่าสิเป็นบน เห็นบ่ค่ะ
ครับส่วน13นี่ล่างใช่ไหมครับ
อัน13นะขอลางอันนี้คือบนส่วน13นี่แยกไว้ต่างหาก
อืม
เพราะว่าล่างอย่างเดียวแหม13แหม ขอปูเพิ่นก็มาบอกในคืนนั้นเลยแหมล่างอย่างเดียวเด้อปูเด้อเลยว่า
ครับผม
หยิบลอตเตอรี่กันให้มันออกเลขล่างมันสิได้ไปขึ้นเงินง่ายๆว่าซั่น
ครับ
แต่ซั่นก็อยู่ใส่13ล้านโลด เห็นบ่ค่ะทางนี้เห็นบ่
214 24นะครับแล้วก็400 200 4020นะครับปูแปดศอกล่าง13นะครับ
เอากระดูกมาด้วย
หน้าจอเลย
<laughs> รีบเอาไปคืนเด้อ
สิเอาไปขึ้นแหละ ได้เลขแล้วนี่เด้อล่างอย่างเดียว
เดี๋ยวบอกว่ารีบเอาไปคืนนะครับผม
สำหรับผู้ถามเม็ดเดียวหางเดียวนะคะถือบ่ถืออย่าว่ากันเด้อมันเป็นแนวทาง
ล่าง 13 นะครับขอนะครับ ครับผมเป็นแค่
ครับ
มันเป็นความฝันเนาะคันสำหรับผู้อันเงินบ่หลายนะ
แนวทางนะครับผมครับผมแนวทางเท่านั้น
ครับ
ให้ผู้อยู่ใส่เด้อ13ล่างอย่างเดียว ไปซื้อลอตเตอรี่กันให้ได้ไปซื้อเงินโลดนะ
อืม
แล้วก็อุ้ยลืมตัวละพี่น้อง
หึ
มีตัวลืมนะ
ลืม
มีลืมอีก
มีลืมนะครับ
ตกกันไว้แน่อัน
เออตัวกัน
มีตัวกันนะ
19นี่มันบ่ออกมันบ่ออกล่าวเลยมึงนี่ล่ะทั้งหมดเลยเอาใส่แผ่นเดียวแล้วเนาะ
19 นะครับ
อืมแผ่นเดียวเลยครับนะบนล่าง
มันจังบ่งง 13 นี่ให้เป็นลางเด้อ
วงกลมเอา
สำหรับผู้มักหางเดียวอันนี้คือให้เลือกเอา อย่าลืม19เด้อค่ะมื้อน่ะมันบ่ออกลาวแหมมันลง18ลงแต้มนึง แต่ว่าอันนี้ฝันเห็นเพิ่นฝันเห็นเลขสีตัวหนังสือสีดำ19เดี๋ยวสิว่าบอกบ่เหมือนเสียนถือผู้เดียวเด้ ผู้ทุกคนก็ว่าหลายตัวแท้มันแล้วแต่รอบเนาะเฮาฝันได้จักตัวก็รวบรวมให้เบิดเลย
ครับ
ถ้าเกิดตัวใดบ่บอกมันอาจสิออกจังซี่นะ อย่าลืม19นำไว้หน่อยๆเพราะว่ามันบ่ไปลาวแม่มื้อนั้น
อืม
19กันไว้นะครับผม
จ้ามันบ่ไปลาวให้แต่ว่ามันลงแต้มนึง18มื้อนั้นนะ ก็เลยว่าสิมาเลขไงบ่เพราะว่าเบิกทรัพย์ส่วนมากกับคิวแต่เลขไงอะนะ คันผู้ใดอันว่าลาวมื้อใดก็เลือกเอาอยู่ในนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเบิกทรัพย์บ่ถนัดเนาะค่ะคันฝันว่าได้ขี่ขามลาวน่ะสิฟ้าวบอกเลย
อืม
ค่ะ เห็นบ่โอปอทั้งนั้นเห็นบ่ เห็นบ่ทั้งนั้น
ครับผม
แต่ว่าเน้น13ล่างนะคะ
13ล่างนะครับเลขไหผีนะครับผม
จ้า 24ก็ออกไปแล้วก็
ครับ
หามันบ่ออกเนาะ ก็ซื้อไว้หน่อยๆก็ได้ค่ะ214 124นี่ อันนี้ปู่เพิ่นนำมาบอกเดี๋ยวสิไป เอากระดูกไปคืนเพิ่นแต่ว่าอันมักตัวนี้นะพี่น้อง มักหางเดียวเนี่ยที่ปู่แปดศอกให้13ขอเลขล่างกับว่าบอกซิมใส่หูเลยในความฝันเลยเด้
อ
มา13 นะครับ
ืมครับผม
มักตัวนี้ล่ะเพราะว่าอันเพิ่นให้เม็ดเดียวหางเดียวนะ
ครับ
เพิ่นให้เป็นโตนะ ที่เหลือน่ะคือมันฝันเนาะ
ครับผม
แต่ว่าโตเพิ่นให้เป็นโตก็คือตัวนี้ล่ะที่เหลือเพิ่นให้เป็นปริศนามันเลยบ่มั่นใจปานใดนะ
อืม
แต่ว่ามั่นใจ 13จ้าโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายใช่ไหมครับเบิกทรัพย์ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม
สุดท้ายแล้ว
จ้าเอาขอบ
เน้นย้ำ 13ล่าง
จ้าล่าง13มักตัวนี้
ครับ ครับก็เป็นแนวทางเนาะ
เราขอบคุณมากมากจ้าร่ำรวยร่ำรวยเด
ครับผม ครับขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผม้
อพี่น้องเด้ออยากให้
ครับ